น้ำหวานเบ๊อิ๊วกี่เป็นน้ำหวานโบราณเข้มข้นนะครับ ปัจจุบันเราจะมี 3 รสชาติด้วยกันก็คือสละจะเป็นสีแดงกลิ่นครีมโซดาจะเป็นสีเขียวแล้วก็กลิ่นมะลิจะเป็นสีขาวครับ จุดเริ่มต้นน้ำหวานของเบ๊อิ๊วกี่ครับเริ่มต้นจากการที่อากงครับท่านก็ได้เหมือนเจออากาศร้อนของเมืองไทยก็เลยรู้สึกว่าอยากขายสินค้าที่ดับกระหายเพิ่มความสดชื่นให้กับเหมือนคนไทยทานเมื่อก่อนท่านก็เหมือนเจอแต่แบบพวกชาดำเย็นโอเลี้ยงอะไรแบบนี้ครับก็เลยคิดที่จะขายสินค้าให้มันแตกต่างก็เลยเป็นน้ำหวานขึ้นมา จากรุ่นที่ 1 ถึงตัวผมเองเนี่ยจะเกือบ 90 ปีแล้วครับ ถึงแม้ว่าปัจจุบันนะครับจะมีหลากหลายแบรนด์น้ำหวานมากมายนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรากลับมาในการพัฒนาสินค้าอีกครั้ง หรือว่าพุชกลับมาอีกครั้งก็คือจะเป็นความคิดถึงของลูกค้าที่มีต่อเราครับ เคยมีอยู่ดีๆมีโพสต์หนึ่งครับโพสต์ถึงน้ำหวานของเรา ว่ามีใครเคยลองน้ำหวานเจ้านี้หรือยังเขาทานแล้วเขารู้สึกว่าเขาอร่อยมาก ปรากฏว่ามีคนมาคอมเมนต์ใต้นั้นนะครับอีกเป็นพันว่าเคยทานไปพาหุรัตน์สะพานหันก็ต้องแวะทานทุกทีเราก็เลยรู้สึกว่าเรามีของดีอยู่ในมือแล้วทุกคนทำไมถึงแบบเหมือนปล่อยผ่านอะไรเงี้ยครับเป็นสิ่งที่ทำให้ที่บ้านคุยกันว่าต้องมาจับแล้วนะต้องลองดูสักตั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับ ตัวเอกลักษณ์ของผลิตภัณฑ์เบ๊อิ๊วกี่ครับผมมองว่าเป็นตัวกลิ่นแล้วก็รสชาตินะครับวิธีการต้มน้ำหวานเคี่ยวน้ำหวานของเรายังเป็นวิธีการเดิมๆซึ่งกลิ่นของเราจะมีความเฉพาะตัวมากทั้ง3รสชาติเลยแค่เปิดฝาเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็จะได้กลิ่นทันทีในยุคปัจจุบันเราจะมีการปรับวิธีการชงต่างๆให้ร่วมสมัยมากขึ้นมีการประยุกต์นำส่วนผสมต่างๆเข้ามาเพื่อให้คนปัจจุบันได้ทานกันอะไรเงี้ยครับก็จะมีประยุกต์ไปเป็นตัวสลัชชี่บ้างที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้ ครับสินค้าที่เป็นไฮไลท์ของเบ๊อิ๊วกี่ก็จะเป็น น้ำหวานทั้ง3กลิ่นของเรานะครับก็จะมีกลิ่นสละกลิ่นครีมโซดาแล้วก็กลิ่นมะลินะครับส่วนเมนูที่เป็นไฮไลท์ที่เป็นหน้าร้านของเราจะเป็นน้ำแดงสละบ๊วยมะนาวโซดาครับผม การตลาดของเราตอนนี้มันจะเป็น2รูปแบบอะครับรูปแบบที่1ก็เราจะไปออกตามอีเวนต์ตามห้างต่างๆไปเข้าสู่ลูกค้าโดยตรงอีกประเภทหนึ่งเป็นแบบปากต่อปากอย่างเงี้ยครับให้กระจายออกไปตามการสื่อสารของลูกค้า แน่นอนครับตัวน้ำหวานเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีหลากหลายแบรนด์มากแล้วก็มีทั้งภายในประเทศแล้วก็ภายนอกประเทศตัวน้ำหวานก็ถือว่ามีการแข่งขันที่สูงในอนาคตอะครับเราอยากที่จะกระจายไปอยู่ตามมินิมาร์ทห้างสรรพสินค้าเล็กๆหรือว่าตามร้านขายของชำต่างๆทั่วประเทศอะไรเงี้ยครับเราก็อยากไปวางสินค้าไว้อยู่ในนั้นเพื่อให้ทุกท่านได้มาลิ้มลองดูครับ สำหรับใครที่อยากเริ่มทำธุรกิจเป็นของตัวเองจริงๆก็ต้องใช้ใจสู้อะครับพี่เพราะว่าเริ่มก็ต้องลงมือทำต้องลุยเองอะไรเงี้ยครับก็เหนื่อยหน่อยครับแต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าตั้งใจจริงๆก็ สำเร็จแน่นอนครับ